เด็กทุกคนนะครับที่เติบโตมามีความชอบมีความถนัดมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันดังนั้นการที่จะจัดการศึกษาในรูปแบบเดียวหรือในรูปเดียวเนี่ยครับมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ชีวิตของเขาได้นะครับมันจึงทำให้เขาเรียนรู้อย่างไม่มีความสุขสำหรับเด็กที่เขาไม่ชอบในด้านที่เราจัดการศึกษาให้
คนเราไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะค่ะทั้งความคิดถึงแม้ว่าเป็นลูกพ่อแม่เดียวกันที่เราเคยคุยคุยกันมาเนี่ยนะคะก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะยิ่งการเรียนการสอนในในระบบอะค่ะเขาใช้ระบบเดียวกันแล้วก็มาสอนเด็กที่มีความแตกต่างกันเนี่ยค่ะมันก็เลยเป็นไปได้ยากมากเลยค่ะที่จะทำให้ เหมาะสมกับเด็กคนนั้นเนี่ยค่ะ
คิดว่าการศึกษาเนี่ยมันสำคัญกับทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ารูปแบบของการศึกษาของแต่ละคนน่ะมันอาจจะไม่ใช่รูปแบบเดียวตายตัวอย่างเงี้ยนะคะ
ดังนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องมีการจัดช่องทางการเรียนรู้ที่หลากหลายและก็ยืดหยุ่นเพื่อให้ตอบโจทย์ชีวิตเช่นคนที่เขาต้องดูแลแม่ที่พิการติดเตียงเขาไม่สามารถที่จะเข้าเรียนในห้องเรียนได้แต่การจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นเขาสามารถเรียนรู้ผ่านมือถือตามโครงการโรงเรียนมือถือได้อันนี้เป็นตัวอย่างที่ควรจะต้องมีการจัดการศึกษาที่หลากหลายหลายช่องทางและก็ยืดหยุ่นครับ
ปัญหาหลักๆของเขาเลยก็คือเรื่องของความยากจนแล้วก็เรื่องของความยากจนแต่เขาเขาอยู่ในระบบไม่ได้ทั้งที่โรงเรียนอยู่หน้าบ้านแต่ก็ไม่สามารถอยู่ในระบบได้เงี้ยค่ะ เพราะว่าจะต้องหาเลี้ยงปากท้องให้แบบมีความ อิ่มก่อนถึงจะไปเรียนเนี่ยค่ะแล้วแต่ว่ามันก็ไม่อิ่มสักทีไหนจะปัญหายาเสพติดอะไรในพื้นที่ถาโถมเข้ามาอีกเนี่ยค่ะการศึกษาก็เลยเป็นลำดับท้ายๆ
ในเรื่องของสิทธิแล้วก็ในเรื่องของการที่จะพัฒนาตนเองนะเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนต้องได้รับการศึกษาที่ เรียกว่ามีความเสมอภาคก็คือเขาอาจจะ ชอบในด้านอื่นๆต่างๆนะครับแต่เขาก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ในการได้รับการศึกษาเรียนรู้ตามที่เขาต้องการอย่างหลากหลายนะครับดังนั้น เด็กทุกคนจึงมีความจำเป็นที่ต้องได้รับการศึกษาเพราะว่าเด็กเหล่านี้ในอนาคตเขาจะเป็นกำลังสำคัญและก็เป็นพลังที่อยู่ในชุมชนที่จะต้องมาพัฒนาชุมชนบ้านเมืองและก็ประเทศชาติต่อไปนะครับ
การเป็นหุ้นส่วนการศึกษาทางการศึกษา ตอนแรกคำนี้ใหม่สำหรับเราเราไม่ค่อยเข้าใจเนาะเพราะว่าเราอยู่ในระบบที่โรงเรียนคือเป็นสถานศึกษา พอเราทำเนี่ยก็เหมือนว่าภาพของการเป็นหุ้นส่วนมันจะชัดชัดขึ้นมาค่ะว่าเออเนี่ยเราเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งนะที่วางลงไปในในเฟรมนี้ทำให้ภาพนี้มันสมบูรณ์มากขึ้น
ตัวโครงการที่มีความยืดหยุ่นพอสมควรเนาะยืดหยุ่นมากเลยที่เอาเอาคนทำการศึกษาไปจัดการเรียนรู้ในชุมชนไปจัดการเรียนรู้กับเด็กเหมือนเป็นการศึกษาที่เข้าหาตัวผู้เรียนเลยเนาะ เดิมทีการจัดการศึกษามันจะเอาโรงเรียนเป็นตัวตั้งแล้วก็เอาสถานที่เป็นตัวตั้งแต่นี่คือมันไหลลื่นยืดหยุ่นไปกับตัวเด็กตัวบริบทของสังคมแล้วก็ตัว เวลากับ คนอะไรเงี้ยฮะ
วุฒิการศึกษาเนี่ยมีความสำคัญ ถ้าเราอยู่ในสังคมปัจจุบันเนี่ย เด็กที่ไม่มีวุฒิการศึกษาไปทำงานกับเพื่อนที่วุฒิการศึกษาเนี่ย ถึงแม้ว่ามีความสามารถกว่า ก็ยังไม่สามารถจะเป็นหัวหน้างานได้ ไม่มีวุฒิการศึกษาเนี่ยค่าแรงก็จะได้ได้รายวัน ถ้ามีวุฒิการศึกษาเนี่ยก็เข้าระบบ ระบบของประกันสังคมเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับก็ก็ทำให้เขาเขารู้สึกว่าเขามีความเชื่อมั่น เขามีสวัสดิการ
ที่เราเห็นวันนี้ที่เกิดขึ้นจริงในวันนี้เป็นภาพที่เราอยากเห็น นะครับเอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้เกิดได้ด้วยตัวของมันเองโดยที่ไม่ได้มีการทำงานเบื้องหลังน้องๆเนี่ยก็เป็นความหวังของชาติแน่นอนนะครับเป็นความหวังของครอบครัวแน่นอนเป็นความหวังของตัวเองแน่นอนเราอยากให้เขาแข็งแรงเราอยากให้เขา มั่นใจนะครับว่าศักยภาพที่เขามีเนี่ยประตูการศึกษาประตูการเรียนรู้มันไม่ได้ปิดกั้นสำหรับเขาเพราะฉะนั้นอยากให้ใช้ความมั่นใจนี้นะครับเดินในเส้นทางการศึกษา
เรามีความเชื่อมั่นว่าเราทำสิ่งนี้ได้ เราทำได้นะเราเชื่อมั่นว่าเราจะช่วยให้น้องๆที่เขาเข้ามา เรียนในการเรียนแบบนี้การเรียนแบบมือถืออย่างเงี้ยเขาสามารถที่จะได้รับวุฒิเขาสามารถที่จะจบเขาสามารถที่จะมีเส้นทางไปต่อได้สำหรับเขาอย่างเงี้ยบางคนก็อยากได้วุฒิแค่เพื่อเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดในใจอย่างเงี้ยนะคะ
เราไม่ได้ทำงานโดยลำพัง การที่มีหลายๆส่วนช่วยกันเนี่ยมันช่วยคนละไม้คนละมือ แล้วเราก็จะไปไหนมาไหนเราก็เห็นว่าเออ เด็กแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง ครอบครัวเขาเป็นยังไงบ้าง เราช่วยได้เราก็ช่วย เราเราไม่มีกำลังเราก็ชวนภาคีเครือข่ายมาช่วยกันขับเคลื่อนงานเหล่านี้
ผมก็มองว่าการปิดรอยต่อ มันคือกระบวนการที่ระบบหลักเนี่ยใจกว้าง ที่จะสร้างจุดเชื่อมต่อเพื่อปิดรอย ที่เป็นช่องว่างอยู่ให้มันเชื่อมต่อกันไปถึง โดยระบบใหญ่ก็ไม่ได้เสียหลักการ นะแล้วก็คนที่ทำในในแง่มุมที่แตกต่าง ก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีแต่มันเชื่อมต่อไปสู่สิ่งเดียวกันคือพยายามสร้างการเรียนรู้ให้มนุษย์ ได้งอกงามขึ้นทั้งปัญญาภายในภายนอก แล้วก็ดำรงอยู่อย่างมีเกียรติสมเป็นมนุษย์
การศึกษายืดหยุ่นหรือโรงเรียนมือถือน่าจะไม่ได้หมายถึงแค่การจัดการศึกษา แต่มันกำลังจะเขย่าความเชื่อเรื่องการศึกษาที่ทุกคนมีอำนาจที่จะลุกขึ้นมาจัดการศึกษาด้วยตัวของเราเอง ให้กำลังใจครูครับทั้งในระบบทั้งนอกระบบหรือครูชุมชนเนาะที่ มองเรื่องการศึกษาเป็นปรัชญาที่พาคนเติบโตพาคนไปสู่ไอ้ภาพมนุษย์ที่เราอยากเห็น
ก็ก็ยอมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยในการที่จะเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราทำงานมากๆเนี่ยเหนื่อยเป็นของธรรมดาแต่ว่ามันก็หนึ่งวันเหมือนกันเท่ากันนะครับ ก็ใช้เวลาเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์คิดว่าทำแล้วก็สบายใจ
โรงเรียนมือถือเนี่ย คุณบอกโอ้ทำไม่ได้หรอกคุณรู้ได้ยังไงว่าคุณทำไม่ได้คุณได้ทำหรือยังคุณได้ใช้ ศักยภาพที่คุณมีเต็มที่หรือยังสำหรับพี่อ่ะพี่จะใช้เกินที่พี่มีทุกครั้งในการทำงานพี่ไม่ใช้แค่ที่พี่มีถ้าพี่มีสิบพี่จะใส่ไปสิบสองอย่างเงี้ย
หุ้นส่วนการศึกษามีความจำเป็นมากเพราะว่าการที่จะดูแลเด็กหนึ่งคนนะครับจำเป็นที่จะต้องดูแลทั้งตำบลหรือทั้งจังหวัดเลยก็ว่าได้อยากชวนมาทำร่วมกันนะครับเพราะว่า เด็กเยาวชนเหล่านี้เป็นลูกหลานของเรานะครับยิ่งคนในชุมชนยิ่งต้องลุกขึ้นมาดูแล
ผมก็อยากให้ทุกหน่วยครับเห็นความสำเร็จของการมอบวุฒิในวันนี้ว่าเรามีก้าวเล็กๆของเด็กที่ได้รับวุฒิในวันนี้และเรากำลังขยับไปสู่ภูมิภาคอื่นๆจะมีเด็กเหล่านี้เป็นผลผลิตให้เราชื่นชมเป็นระยะระยะแน่นอนนะครับก็อยากให้ทุกหน่วยภาคภูมิใจแม้ว่ายังมีงานหนักที่ต้องทำต่อไปครับ